สวัสดีครับรีวิวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็นแบตของ Maxsky นะครับเป็นของอีก Maxsky อีกรุ่นหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เคยรีวิวของตัว Maxsky นะครับอีกหน้าตาอีกแบบหนึ่งไปละนะครับรุ่นนั้นจะเป็นรุ่นที่ตั้งพื้นนะครับและยึดผนังนะครับตัวนี้จะเป็นตัวแบบล้อเลื่อนนะครับตัวนี้มีล้อสี่ล้อนะครับ ไซส์คือสามร้อยแอมป์เหมือนกันนะครับ อันนี้เรากำลัง test ชาร์จกันอยู่นะครับสเปคก็จะประมาณนี้ นะครับนี่สเปคเครื่องนะครับ โมเดลจะเป็น Maxsky นะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง สามร้อยแอมป์นะครับตัวนี้สินค้ารับประกันห้าปีนะครับ แบตเตอรี่สามร้อยแอมป์ สิบห้าจุดสามหก กิโลวัตต์นะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็มีพอร์ตสื่อสาร แคน ไอ เอส สี่แปดห้า นะครับ change charge โวลต์นะครับห้าสิบแปดนะครับ max charge แล้วก็ discharge สูงสุดที่สองร้อยแอมป์นะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้หนึ่งร้อยสิบหกกิโลนะครับ Dimension ก็คือขนาดนะครับแปดสิบเอ็ดคูณสี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบหกเซนติเมตรนะครับอันนี้คือไซส์ของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะครับน้ำหนักก็เยอะนะครับ ด้านหลังเครื่อง ก็จะประมาณนี้สะอาดสะอาดแบบนี้นะครับ มีขั้วแบตเตอรี่ P บวกคือไฟบวกนะครับจากแบตเตอรี่ P ลบคือไฟลบนะครับแล้วก็มีปุ่ม on off ตรงนี้ นะครับก็จะมีอันนี้สวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ balance switch นะครับแล้วก็มี ไอ เอส สี่แปดห้า พอร์ตที่หนึ่งพอร์ตที่สองตัวนี้ในกรณีที่เราจะขนานแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพอร์ต แคน นะครับสำหรับต่อเชื่อมกับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ปุ่ม reset ในกรณีที่ บี เอ็ม เอส มีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มีปุ่ม adjust ตรงนี้ในกรณีที่เราจะขนานอะไรเครื่องมันจะมี manual ให้อยู่ว่าถ้าต่อหนึ่งเครื่องสองเครื่องต้องกดปุ่มอะไรบ้างนะครับ อันนี้สามร้อยแอมป์นะครับราคานะครับก็ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับณตอนนี้ที่ขายกันอยู่นะครับ หกหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้นะครับ โวลต์ของเราอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหก นะครับ ชาร์จอยู่ที่ สิบ แอมป์นะครับ เอส โอ ซี อยู่ที่ หกสิบห้า อันนี้คือคือเรากำลังชาร์จกันอยู่นะครับคือชาร์จจะส่งลูกค้าแหละนะครับ กรณีที่จะเข้าเมนูเดี๋ยวนะครับเรากด confirm ตรงนี้นะครับมันก็จะมีเมนูต่างๆเห็นไหมครับ Cell วี ที จี Temp Burn Warning นะครับ Capacity อะไรประมาณนี้นะครับดูค่าจากตรงนี้กรณีหลักๆที่เราจะดู พอร์ตสื่อสารมาดูตรงโปรโตคอลตรงนี้ครับ โปรโตคอลโปรโตคอลนี่ enter เข้าไปนะครับมันจะมีบอกว่าถ้าโปรโตคอลที่ศูนย์นะครับจะเป็นรุ่นอะไรที่มัน support อยู่นะครับ แล้วก็โปรโตคอลที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับมันจะขึ้นมาบอกเลยนะครับ นี่ ของโกวัตก็มี ถ้าเป็นของพวกอ่าอันนี้ เอช เอฟ สี่แปดห้าศูนย์ เอส อันนี้จะเป็นของ เอส อาร์ เอ็น อี นะครับ อันนี้สิบของโกวัต เอส พี เอฟ สามพัน นี่ครับ เอส พี เอฟ เอ่อ ไอ เอส สี่แปดห้า อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ แล้วก็อีกอันนึงเป็น capacity นะครับ มันก็จะบอกว่าอ่า เอฟ ซี ซี นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่ตัวนี้สามร้อย สามร้อยแอมป์นะครับ อาร์ เอ็ม ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่ประมาณร้อยเก้าสิบสี่นะครับ Cycle time อันนี้ใช้ไปแล้วนะครับหนึ่ง cycle time นะครับ ตัวนี้มันบอกว่า หกพัน cycle นะครับ กรณีที่มีแบตเตอรี่มันก็จะขึ้นสถานะแบบนี้ run ก็จะขึ้นเขียวอย่างนี้นะครับ alarm ก็ขึ้นแดงตรงนี้นะครับ capacity ตรงนี้คือความจุแบตเตอรี่นะ ตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ที่สองขีด ขีดที่สามกำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเต็มมันก็ที่สี่ขีดนะครับ อ่า ลูกค้ากำลังที่มองหาแบตเตอรี่งานระบบงานติดตั้งนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้ อันนี้มีจะลดมีรอยบุบนิดนึง เนื่องจากการขนส่งนะครับดูน้ำหนักมันเยอะนะครับ น่าจะกดทับกันมาอยู่นะครับ ก็สนใจงานติดตั้งนะครับ on grid off grid ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรารับติดตั้งอยู่นะครับ แล้วก็มีสินค้าจำหน่าย มีสินค้าสต็อกนะครับ ช่างบริษัทร้านค้านะครับ อยากเอาไปจำหน่ายต่อหรือเอาไปติดตั้งให้ลูกค้าแล้วก็มีของสต็อกไว้ให้นะครับ ก็สอบถามเข้ามาที่ Green Smart Tech นะครับ แอดไลน์สอบถามเข้ามาหรือโทรเข้ามาก็ได้นะครับ Green Smart Tech นะครับ อยู่ที่อำเภอแก้งคร้อนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ search เลยนะครับ Green Smart Tech นะครับก็ขึ้น จี พี เอส มาเลยนะครับ เว็บไซต์ก็เว็บไซต์ green smart tech dot com นะครับ ช่อง YouTube ก็นี่แหละครับ Green Smart Tech นะครับ Facebook ก็มีนะครับ TikTok ก็มีนะครับ เข้าไปดูรีวิวสินค้ากันได้นะครับ ครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับ Green Smart Tech นะครับ สวัสดีครับ